เห็นไหม เห็นไหม เออ พรุ่งนี้พี่ไปโรงเรียนเหรอคะ ใช่ค่ะ พรุ่งนี้ใส่ชุดพละ มีด้วยเหรอ อยู่ไหน สวัสดีครับคนดู FC ครับ ใครเข้ามาแล้วฝากเคาะจอเคาะใจให้ด้วยนะ ยัง พิมพ์คุยกันได้นะ อยากได้คนดูเมื่อกี้อ่ะ 60 คนเมื่อกี้ Yeah.
มาแต่ว่า ทุกคนไม่พิมพ์คุยกับเขาเลยอะแล้วเขาก็แบบ นั่งเหงาอยู่คนเดียวอะ ทำอะไรครับ ก็นั่งอะไรครับ ก็นั่ง ไลฟ์ TikTok love love อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนดู55คนมาจากไหนครับ อะไรอะเมื่อกี้ใครพิมพ์อะไรวะ ในแรก ในแรกกระโปรงน้องที น่ารักจังครับหาอาบน้ำเด้ถ้าอาบอยู่คนดูเยอะมาก75คนแล้ว โอ้ คนดูตามใครมา
ลูกก็บ่มี ลูกก็บ่มีเนาะลูกก็บ่มีคือเป็นตะคนเนาะลูกเจ้าของก็สิได้เนาะ
เดี๋ยวให้ของขวัญ
บ่มีเนาะ ก็เฮ็ดจั่งใดล่ะลูกสิได้เพิ่นก็อ้างไปแบบนั้นแหละกูก็ได้
ให้จริงเปล่า น่ารักจังครับขอบคุณค่ะ
บ่มีคำสิเว้าเนาะมันยากเนาะ ก็อ้างไปแบบนั้นมันก็ถูกแล้วล่ะก็อ้างไปแบบนั้นมันก็ถูกแล้วล่ะมันก็แม่นความจริงก็อ้างไปเลย อ้างว่า
อยู่กาฬสินธุ์ค่ะ
ข้อยบ่มีก็ว่าจั่งซี้หมู่ก็ออกก็บ่ได้ออกนำหมู่ จะไปบ่อยู่สิก็บ่มีเงินกินจักบาท
120 เพชรนะ
ว่าสิขอนำพ่อว่าสิขอนำหลานเลยสิก็บ่ขอไปจักคนก็ไป
ให้อะไรให้ทำอะไรอ่ะ120เพชรอ่ะ
จั่งว่าแหล้ว
สวัสดีครับ ยืนแลกกระโปรงพีค่ะ อะไรคือยืนแลกกระโปรง ยืนให้ดูกระโปรงเหรอหรือว่ายังไง
ไปจั่งซั้นก็บ่มีเงินให้จักบาทเนาะซื้อกินเนาะ
น่ารักมากเลยครับ ขอบคุณค่ะ
มันก็เป็นตาหน่ายโพด อัดโทอัดทังโพด
ค่ะ อ๋อ ยืนให้ดูกระโปรง
ว่าแนวใดล่ะ
ได้เลย เดี๋ยวยืนให้ดู อึ๊บ เห็นไหม
แต่ว่าแต่สิว่าจั่งใดแต่ว่ามันบ่มี มันสิซื้อมันบ่มี มันมีก็สิช่วยหมู่ช่วยพวกช่วยพี่ช่วยน้องไปตั่วมันบ่มีเนาะ
เห็นไหม
มันยาก ไปก็ไปบ่มีเนาะจกเอากระเป๋าให้เบิ่งที่เนาะจก
กระตุก
ล้าน
สวยค่ะ ขอบคุณค่ะ ทำไมกระโปรงมันดูตัวใหญ่จัง สั่งเผื่อโตค่ะ สั่งกระโปรงเผื่อโตค่ะ ผู้บ่าวผู้สาวหนองเสือขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะใหญ่กว่าตัว เติมแป๊บ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ น่ารักมากครับ ขอบคุณค่ะ
มันมีเงินหลายล้านเด้ ได้ดีได้ดี
เสื้อก็ตัวใหญ่นะดูดิ
เงินไปหลายล้านแล้วแต่ว่ามันเก็บเอาไว้เราเด้ส่วนตัวเราเด้
ถึงแขนอะ
เก็บไว้ส่วนตัวเราเด้
ก็ซื้อชุดเผื่อโตอ่ะพี่
หลายล้านแล้วเด้ เออ ไอ้มันมีเงินหลายล้านแล้วมันก็เลยกลายเป็น ได้ดีได้บัดนี้ มันมีมันพาไปแม่มันเอาไปเด้ล่ะ มันก็เซามาเซายาแต่มันก็
นอนดึกจังครับ
เป็นผู้ใหม่แล้ว
ไม่ดึกค่ะ
เก็บเงินเก็บคำได้บัดนี้
อีกแป๊บก็ลงไลฟ์แล้วสเปคเลยชุดแรก
แต่ความมันเป็น อยากได้ดีมันก็เก็บเอาได้บัดนี้เงิน มันกลับมาประเทศไทย ว่าเงินส่วนตัวมันมีบ่หลายเลยหลาย บักหลักล้านแล้วจักล้านเงินบักโก้ บ่แม่นหลักหมื่นหลักแสนเด้หลักล้านแล้วแต่ว่าเป็นหลักล้านแค่นั้น มันกลับมานี่มันมาเอาลูกเอาเมีย ตั้งหลักปักฐานมาเป็น มีทุนมีหยังนะ สร้างครอบครัวได้นะแต่มันบ่ติดยาติดมาคือเก่าเด้
พี่คนเมื่อกี้ไปไหนแล้ว
เออ แต่มันกลับขึ้นมานี่มันก็ได้ลูกได้เมียเอาลูกเอาเมียนี่ก็คือมันมาตั้งหลักได้เลย
บายบายตอม
เอาเงินมาบ่แม่นน้อยล้าน
เมื่อไหร่จะอาบน้ำครับอีก
ได้ล้านมาแต่